มาทำความรู้จักโครงการวันพนมเปญประเทศกัมพูชากันครับ โครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดมหึมาที่ตั้งใจจะเปลี่ยนโฉมเมืองหลวงของกัมพูชา จากเมืองเก่าริมน้ำให้กลายเป็นมหานครแห่งอนาคตของภูมิภาคนี้ วันพนมเปญเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ครับ โครงการนี้ถูกวางให้เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ เป็นจุดที่ผสมระหว่างความเป็นเมืองสมัยใหม่กับจิตวิญญาณของธรรมชาติ ที่อยู่คู่กับแม่น้ำโขงมานานนับพันปี ทีมออกแบบเลือกจะสะท้อนสายน้ำผ่านสถาปัตยกรรมที่โค้งไหลไปตามพื้นที่ เส้นสายของอาคารจึงดูพลิ้วเหมือนคลื่น ส่วนพื้นที่สีเขียวก็ถูกวางให้ไหลเชื่อมต่อกันเหมือนกระแสน้ำครับ นี่คือการใช้ธรรมชาติเป็นแรงบันดาลใจให้กับเมือง โครงการนี้ใหญ่กว่าหลายที่คนคิดครับ เพราะวันพนมเปญมีพื้นที่รวมกว่า ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ตารางเมตร หรือพูดง่ายๆว่าเกือบเท่ากับย่านใจกลางเมืองใหม่ทั้งย่าน ภายในมีครบทุกมิติของการใช้ชีวิตครับ ตั้งแต่ห้างสรรพสินค้าและพื้นที่ค้าปลีก โรงแรมหรูระดับ ห้า ดาว อาคารสำนักงาน คอนโดและที่พักอาศัย ไปจนถึงศูนย์การศึกษานานาชาติ แต่ที่โดดเด่นที่สุดคือ Iconic Tower อาคารสูงที่ถูกออกแบบให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงพนมเปญ ที่นี่จะเป็นจุดชมวิวเมืองริมแม่น้ำที่สูงที่สุดในกัมพูชาเมื่อสร้างเสร็จครับ และเพราะโครงการนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ พื้นที่ส่วนใหญ่จึงถูกจัดให้เป็นสวนสาธารณะและลานกิจกรรม เพื่อให้คนทั่วไปสามารถเดินเล่น พักผ่อน หรือชมวิวได้ฟรีครับ นี่คือการผสมระหว่างเมืองของธุรกิจและเมืองของผู้คนในที่เดียว เบื้องหลังความยิ่งใหญ่โครงการนี้คือบริษัท บี เอ ซี Group ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของกัมพูชาครับ ที่มีเป้าหมายจะสร้างแลนด์มาร์คระดับโลกในบ้านเกิดของตัวเอง และร่วมกับกลุ่ม The Oval Partnership จากฮ่องกง สองทีมออกแบบระดับนานาชาติที่มีประสบการณ์ในโครงการเมืองใหญ่ทั่วเอเชีย พวกเขาร่วมมือกับบริษัท Design หนึ่งศูนย์สาม International จากประเทศไทย เป็นบริษัทรับออกแบบที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ผลงานที่โดดเด่นก็คือสยามพารากอน ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจ วันแบงคอกโซนพาเลท และอาคารพาวิเลียนประเทศไทยใน World Expo ในปีต่างๆ ในส่วนของต่างประเทศก็มีนะครับ โอกาสหน้าเราจะมาเจาะรายละเอียดกับบริษัทนี้กันครับ ทีมออกแบบตั้งเป้าว่าโครงการวันพนมเปญจะกลายเป็นใบหน้าใหม่ของกัมพูชา The New Face of Cambodia เมืองที่ทันสมัยแต่ยังไม่ทิ้งรากเหง้า สิ่งที่ทำให้วันพนมเปญแตกต่าง ไม่ใช่แค่ขนาดหรือมูลค่าการลงทุน แต่มันคือแนวคิด Walkable City เมืองที่เดินได้จริง ในที่นี้ทุกฟังก์ชันถูกเชื่อมเข้าหากันด้วยทางเท้าและพื้นที่สีเขียวครับ ห้างติดกับสำนักงาน ที่พักอยู่เหนือพื้นที่ร้านค้า สวนเชื่อมไปถึงริมแม่น้ำ และทุกเส้นทางการออกแบบให้ร่มรื่นปลอดภัยและเข้าถึงได้สำหรับทุกคน โครงการวันพนมเปญถูกวางแผนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ครับ แต่การเดินทางของมันไม่ได้ราบรื่นเสมอไป ทั้งปัญหาทางเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า ต้นทุนก่อสร้างที่เพิ่มสูงขึ้น และความท้าทายเรื่องระบบสาธารณูปโภคในเมืองที่ยังอยู่ระหว่างการพัฒนา โครงการนี้ยังเต็มไปด้วยความหวังครับ ด้วยความเชื่อว่าเมืองนี้มีศักยภาพมากพอที่จะเติบโต และวันพนมเปญจะเป็นตัวจุดประกายให้กับการพัฒนาเมืองทั้งประเทศ บางคนอาจมองว่ามันเป็นเพียงโครงการอสังหาริมทรัพย์ แต่สำหรับคนพนมเปญ มันคือสัญลักษณ์ของความหวัง โครงการวันพนมเปญจะกลายเป็นทั้งศูนย์กลางเศรษฐกิจ และแหล่งรวมที่อยู่อาศัย และพื้นที่พักผ่อนของคนรุ่นใหม่ แต่นอกเหนือจากตึกสูงและแสงไฟ สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่า นั่นคือคำถามที่โครงการนี้ทิ้งไว้ ว่าเราจะสามารถสร้างเมืองที่เติบโตได้ โดยไม่ทิ้งความเป็นมนุษย์และธรรมชาติไว้ข้างหลังได้หรือไม่ เพราะสุดท้ายแล้ว เมืองที่ยั่งยืนไม่ได้วัดจากความสูงของตึก แต่วัดจากความสุขของผู้คนที่อาศัยอยู่ในนั้น นี่คือวันพนมเปญ ความฝันที่กำลังกลายเป็นจริงของกัมพูชา จากเมืองริมแม่น้ำ สู่มหานครแห่งอนาคตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรามาเอาใจช่วยกับโครงการนี้กันครับ